พุทธวจนะสวัสดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ รายการชวนน้องท่องBuddhawajana เราได้มีโอกาสได้มาสนทนากับพระมหาวราโชติวโรค่ะ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านก็ได้มีโอกาสนำพุทธวจนะเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม เรามาสนทนากับท่านนะคะว่าท่านมีแนวทางยังไง แล้วก็มีวิธีการยังไง แล้วก็เห็นประโยชน์ยังไงที่จะนำคำของพระพุทธเจ้าไปสู่น้องๆเด็กๆนักเรียนทั้งหลายตามโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสงคราม ขอโอกาสเจ้าค่ะ นมัสการ
เจริญพร
ที่จังหวัดสมุทรสงครามมีโรงเรียนอยู่เยอะทีเดียวเจ้าค่ะ แล้วก็ท่านพระมหาวรานะคะ ท่านได้นำพุทธวจนะเข้าไปตามโรงเรียนมีวิธีการยังไงเจ้าคะเจ้าค่ะ
ฟังแล้วก็การถ่ายทอดกับเด็กๆแล้วก็ต้องใช้ภาษาเด็กๆที่เด็กเขาเข้าใจก่อนโดยที่เราย่อยเอาตัวพุทธวจนะเนี้ยอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่เด็กอีกต่อหนึ่ง
อ๋อ เจ้าค่ะ
เด็กๆเขาก็จะชอบเขาก็สนใจอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาให้ให้เกิดความเข้าใจแล้วก็สนใจเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์สอนธรรมะพระองค์ประกาศว่าปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิเป็นธรรมที่รู้ที่เห็นได้เฉพาะตนแตกต่างจากที่เราเคยรู้เคยเห็นมาในคำสอนอื่นๆที่ว่าธรรมภายนอกยิ่งปกปิดยิ่งเจริญรุ่งเรืองแต่ธรรมของพระพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งเจริญรุ่งเรืองคำว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเราสามารถที่จะมารู้มาเห็นได้ตามที่พระองค์ได้สอนนั้นด้วยตัวของเราเองเป็นสิ่งที่ท้าทายกับผู้ปฏิบัติทุกคนที่เข้ามาแล้วภาคเพียรฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะไปรู้ไปเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าอันนี้แล้วก็สามารถที่จะดับความทุกข์ของตัวเองได้จากภายในใจอันนี้
อืม เจ้าค่ะ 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 พระเดชพระคุณได้นำคำสอนของพระตถาคตเข้าไปสู่โรงเรียนต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งก็ได้เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นวิธีการที่สนุก
ใช่ไม่น่าเบื่อเลยแล้วก็แล้วก็ทำไปก็สนุกไปด้วย
<laughs> ไม่น่าเบื่อ
เพราะว่าชอบอยู่กับเด็กๆอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
ก็นึกถึงตอนที่ตัวอาตมาเองนะเป็นเด็ก ที่มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่ชี้นำมา
อืม
แล้วก็ เราก็เลยคิดว่าเด็กๆเนี่ยที่จริงแล้วเขาต้องการอยู่แล้ว เพราะว่า
เจ้าค่ะ
ใครก็ตามได้เรียนรู้สิ่งที่ดีงามเนี่ยเขาจะมีความสุข เขาจะมีความปีติ แล้วเขาจะมีหลักจิตใจที่มั่นคง
เจ้าค่ะ
เด็กๆเขาต้องการเราเข้าไปสื่อสารเป็นผู้นำให้เขาได้มีหลักใจตรงนี้อยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วก็
สอนเด็กกับสอนผู้ใหญ่ต่างกันยังไงเจ้าคะยากกว่ากันไหมเจ้าคะ
มันอยู่ที่ผู้สอนจะถนัดสอนใครมากกว่า
<laughs>
บางคนอย่างอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะให้สอนเด็กๆชั้นประถมเขาก็จะสอนไม่ค่อยจะได้
เจ้าค่ะ อืมแล้วแต่ความถนัด
อาจารย์ในระดับประถมเวลาไปสอนในชั้นมหาวิทยาลัยก็สอนไม่ได้ แล้วแต่ความถนัด
เจ้าค่ะ
แต่สำหรับส่วนตัวของอาตมา อาตมา ได้หมด
เจ้าค่ะ <laughs> สาธุเจ้าค่ะ
<laughs> ได้หมด แต่ว่า เด็กๆนี่สำคัญมาก ถ้าเขาจับหลักอะไรได้สักอย่างนึงแล้วก็จะเติบโตมาอย่างงดงามทีเดียว แล้วก็จะใช้ได้ตลอดชีวิตของเขา
เจ้าค่ะ
เพราะว่าชีวิตเขาอีกยาวไกล
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพระมหาวราโชติวโรที่ได้นำธรรมของพระพุทธเจ้าไปสู่โรงเรียนต่างๆในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะที่เราทั้งหลายไม่ว่าเราจะเป็นพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าพุทธบริษัทสี่จะนำธรรมะของพระพุทธเจ้าออกเผยแผ่สู่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้เราได้ปฏิบัติตามนะคะ การได้ศึกษาได้ปฏิบัติตามนั่นแหละคือวิธีที่ถูกต้องแล้วสำหรับรายการชวน Nongtong Buddhawajana วันนี้ก็ต้องขอลานะคะ เราจะพบกันใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ